สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามโค้ชลายมือสื่อชีวิตผ่านทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook Fanpage นะครับ กลับมาอีกครั้งวันนี้ เป็นคลิปบรรยายเส้นชีวิตในตอนที่สามนะครับ คลิปนี้ก็จะบรรยายเส้นรูปแบบที่ ยี่สิบห้า จนถึงเส้นที่ สามสิบหก นะครับ ซึ่งผมแบ่งออกเป็นตอนๆเพื่อให้ ง่ายต่อการจดจำแล้วก็เรียนนะครับ เพราะว่าถ้าบรรยายรวดเดียว หกสิบเจ็ด เส้นนะครับก็อาจจะ จำไม่ได้นะครับ การเปิดย้อนกลับไปกลับมาก็ จะ ลำบากนะครับ ก็ ลักษณะนี้ค่อยๆดู ค่อยๆซึม ค่อยๆซึมซับเข้านะครับ จดจำไปเรื่อยๆนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เส้นที่ ยี่สิบห้า นะครับ เส้นนี้เขาเรียกเส้นชีวิตเดินทางไกล เส้นนี้เจอค่อนข้างบ่อยนะครับ เวลาผมพยากรณ์บางท่านเนี่ย ใช้ชีวิตยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ถามว่าบั้นปลายชีวิตจะกลับมาอยู่เมืองไทยไหม ลักษณะอย่างนี้อยู่ถาวรนะครับ อ่ะ เราไปดู เส้นที่ เส้นชีวิตล้อมหาเนินครอบครัวนะครับ แล้วก็ปลายเนี่ย พุ่งไปหาเนินวิปริตเนี่ย ลักษณะนี้แสดงว่าเจ้าของเนี่ย เจ้าของมือเนี่ยครับ เมื่อโตเมื่อวัยรุ่นเนี่ยอะไรเงี้ยก็ ชีวิตก็ยกย้ายออกไปนะครับ ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไกลจากบ้านเกิดนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมือเดียวเนี่ย ก็อาจจะกลับสุดท้ายอาจจะต้องกลับมา แล้วแต่ว่าเกิดมือใดนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ย ลักษณะเส้นอย่างเงี้ยทั้งสองมือเนี่ย แสดงว่า ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนถาวรลักษณะนี้นะครับ หรือใครที่จะเดินทางไปต่าง ไปอยู่ต่างประเทศนานๆเนี่ยก็จะมี เส้นที่เป็นเส้นเดินทางแต่ไม่ใช่ลักษณะเงี้ย ลักษณะนี้จะบอกว่าเส้นที่สุดท้ายแล้วใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน แล้วก็เสียชีวิตอยู่ต่างแดนนะครับ ต่อไปครับ เส้นที่ ยี่สิบหก นะครับ เส้นที่ ยี่สิบหก ก็คือ เส้นชีวิตสลายนะครับ ยังไง เส้นชีวิตมาถึงตอนกลางแล้วก็ปลายแยกออกเป็นง่ามนะครับ ลักษณะนี้ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย ไม่ว่าจะสร้างอะไรขึ้น ทำงานหรือมีเงินหรือมีกิจการอะไร สุดท้ายแล้วต้อง อ่าล้มละลายแตกสลายไปเสมอนะครับ สร้างบ้านแล้วก็อยู่ไม่ได้ต้องขายทิ้งนะครับ ลักษณะนี้ แต่จะสลายเร็วหรือสลายช้าเนี่ย ก็อยู่ที่ขนาดของเส้นที่แตกออกไปนะครับ ถ้าปลายเนี่ยแตกเป็นง่ามสั้นๆก็ ล้มเลิกเร็วนะครับ แต่ถ้า ปลาย ง่ามใหญ่ๆก็ใช้ระยะเวลากว่าจะล้มเลิกก็เช่น ทำกิจการงานนะครับ แป๊บเดียวเจ๊ง หรือว่าเป็นสิบสิบปีแล้วค่อยสุดท้ายก็เจ๊งลักษณะนี้นะครับ ต่อไปครับ เส้นที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เส้นนี้ เอ่อเห็นไหมฮะมีเส้นเดินทาง แนบเส้นชีวิตเส้นสีฟ้าเนี่ยครับสีน้ำเงินเนี่ย เส้นชีวิตปกตินะครับล้อมหาเนินครอบครัวปลายอยู่ที่เนินหลักฐานนะครับ แล้วก็มีเส้น แยกออกมาแล้วก็มีรูปเกาะเห็นไหมเป็นเกาะยาวๆเนี่ยแสดงว่าเจ้าของมือครั้งหนึ่งเคยเดินทางไปต่างประเทศลักษณะนี้เส้นเดินทางนะครับ ไปแล้วการเดินทางเนี่ยจะเสียหายนะครับเส้นนี้อาจารย์โหรฌานศิลป์บันทึกไว้เป็นนักมวยของไทยนะครับไปต่างประเทศไปอเมริกาแล้วก็ชกมวยแพ้นะฮะดั้งหัก กลับบ้านนะครับ แล้วก็สลบหลายครั้ง เป็นลมนะครับลักษณะนี้ก็คือการเดินทางแล้วเสียหายนะครับ ต่อไปครับเส้นที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด หัวใจไปอื่นลักษณะนี้เส้นชีวิตก็ล้อมหาเงินเนินครอบครัวปกตินะครับ ปลายอยู่ที่เนินหลักฐานแต่มีเส้นนี้ครับ เส้นโค้งเนี่ยเส้นถูกบรรยายออกมาบอกว่าตอนกลางจะมีเส้นที่แยกออกไป พุ่งไปหา เอ่อไม่ได้ลงข้างล่างครับไปหาเส้นสมองโค้งขึ้นนะครับ ลักษณะนี้อยู่ปลายเส้นสมองนะครับแสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย มีหัวใจไปอื่นนะครับ คือทำอะไรก็จะคิด อย่างอื่นไปเสมอเช่น มีลูก มีสามีมีภรรยาเนี่ยเจ้าของมือก็ สมมุติอยู่กับสามีภรรยาก็จะมีหัวใจ ไปคิดถึงคู่คนอื่นคู่อื่นเสมอก็คือผู้หญิงอื่นถ้าสมมุติเป็นผู้ชายเนี่ยมีภรรยาแล้วก็จะคิดถึงแต่ ผู้หญิงอื่นเสมอนะครับหรือทำงานกิจการงานเนี่ย ทำงาน อย่างหนึ่งก็จะคิดถึงงานอื่นเสมอเนี่ยเขาเรียกเส้นชีวิตหัวใจไปอื่นนะครับ ต่อไปครับ เส้นที่ยี่สิบเก้าอ่าเส้นนี้ก็ถ้ามีในมือใครเนี่ย จะเป็นเครื่องหมายของคนอายุยืนนะครับ ลักษณะนี้ ปลายเนี่ยจะ ตรงเนินหลักฐานเนี่ยจะแยกออกมานะครับเป็นรูปยาวๆ สองสาม เส้นเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยแยกอย่างเงี้ย จะอ่า แสดงว่าเจ้าของมือเป็นคนที่มีหลักฐานบ้านช่องบริบูรณ์นะครับมีร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ และมีอายุยืนยาวต้องไม่มีเส้นตัดไม่มีดอกจันไม่มีเกาะลักษณะอย่างนี้ก็จะบอกว่า คนที่มีลายมือลักษณะนี้จะอายุยืนยาวนะครับ ต่อไปครับ เส้นที่สามสิบ เส้นที่สามสิบก็คือ ชีวิตรักสงบนะครับเห็นไหมปกติเส้นชีวิตคนเราเนี่ยจะขึ้นจากง่ามมือบริเวณตรงนี้นะครับแต่ลักษณะนี้ ปลายหาเนินอารมณ์นะครับ นะฮะ ก็คือขึ้นจากเนินอารมณ์ นะฮะหรือว่าชี้ไปเนินอารมณ์ก็ได้นะครับแสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย มีชีวิตที่รักสงบนะครับคือ อ่าไม่โกรธ คือใครมาทำให้โกรธก็ไม่โกรธไม่ทะเลาะกับใครนะครับมักจะหลบหลีก นะครับปีกวิเวกนี่ครับเขาเรียก คนลายมือลักษณะนี้ก็จะบอกว่าหัวใจรักสงบนะครับชอบอยู่สงบเงียบนะครับปีกวิเวกอยู่คนเดียวไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะครับ ต่อไปครับเส้นที่สามสิบเอ็ด เส้นที่สามสิบเอ็ด อ่าเส้นสีแดงคือเส้นชีวิตเส้นสีน้ำเงินคือเส้นสมองนะครับ อ่ะเรามาดูเส้นชีวิตเกิดต่ำลงมาปกติง่ามมือก็อยู่ตรงนี้ต่ำลงมานะครับแล้วก็มีเห็นไหมมีช่องว่างตรงนี้นะครับ ลักษณะ เนี่ย ที่มีช่องว่างตรงนี้นะครับคนที่ลายมือเส้นหัวใจ ไอ้เส้นสมองกับเส้นชีวิตเนี่ยห่างกันเนี่ยลักษณะนี้เขาเรียก ดุดื้อนะครับ แสดงว่าเจ้าของมือเป็นคนดื้อ ชอบทะเลาะวิวาทโต้เถียงกับคนอื่นนะครับ มักจะเกิด การวิวาทนะครับถ้า เป็นสามีภรรยาก็มักจะมีเรื่อง ทะเลาะวิวาททุบตีกันเสมอนะครับ เขาเรียกชีวิตดื้อรั้นนะครับ เส้นสมองยิ่งห่างมากยิ่งดื้อมากเราต้องไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคลิปต่อไปที่จะเทียบให้ดูระหว่างเส้นสมองนะครับ มันเหมือนความคิดนะครับบริเวณนี้ เขาเรียกเนินดุดันนะครับ ลักษณะนี้เขาเรียก ชีวิตดุดื้อดื้อรั้นนะครับ ใครที่เส้นชีวิต กับเส้นสมองห่างกันเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างดื้อนะครับพูด ไม่ค่อยฟังนะครับ ต่อไปครับเส้นที่สามสิบสองนะครับ เส้นชีวิตแล้วก็มีเส้นอารมณ์ที่พุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนโคนของเนี่ยฮะอยู่ที่ง่ามมือมีเส้นพุ่งขึ้นเป็นเนินอารมณ์เรียกว่าเส้นวาสนาเป็นอารมณ์นะครับเส้นนี้วาสนาเป็นอารมณ์นะครับแสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย มีความทะเยอทะยานนะครับ มีความมานะพยายามผลักดันทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยอยากที่จะรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็จะสร้างหลักฐาน บ้านช่องให้บริบูรณ์นะครับลักษณะนี้เขาเรียก เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานแล้วก็ถ้าไม่มีเส้นอะไรมาตัดเส้นชีวิต ก็ก็จะแปลหรือว่า จะสามารถทำได้ตามสิ่งที่ อยากนะครับหรือตั้งใจ นะครับ ต่อไปครับชีวิตร่าเริงลักษณะนี้ เคย บางท่านอาจจะเคยเห็นนะบางคนเส้นชีวิตโค้งเป็นรูปแบบครึ่งวงกลมเลยนะครับ สวยงามนะครับไม่มีเส้นตัดเส้นอะไรเงี้ย ลักษณะอย่างนี้ ขีดเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับเอาวงวงเวียนมาขีดได้เลยปุ๊บ นะครับ เป็นครึ่งวงกลมแสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยตลอดทั้งชีวิตเป็นคนสดใสร่าเริงอยู่เสมอนะครับเป็นคนที่ชอบพูดจาตลกเพื่อนฝูงรักนะครับก็เฮฮานะครับ เพื่อนทำให้ เพื่อนฝูงหัวเราะกันบ่อยๆนะฮะลักษณะอย่างนี้เขาเรียกชีวิตรื่นเริงนะครับ ต้องไม่มีเส้นมาตัดอะไรนะครับก็เป็นเส้นที่ชัดๆคมๆแล้วก็ดูเป็นครึ่งวงกลมเลยนะครับ ชีวิตรื่นเริง คนที่เกิดมามีเส้นชีวิตอย่างนี้ก็มีความสุขนะครับ ต่อไปครับอ่าอันนี้มีปัญหาแล้วมีเกาะ ตลอดทั้งเส้นชีวิตนะครับแล้วก็เส้นสมองตอนต้นด้วยนะครับ เป็นเกาะเล็กน้อยนะครับชีวิตเนี่ยเหมือนกับเป็นโซ่เลย ลักษณะอย่างนี้นะครับแสดงว่าแปลเป็นเรื่องร่างกายก่อนร่างกายจะไม่ดีเจ็บเจ็บป่วยป่วย นะครับ การเงินก็ไม่ค่อยดีมีมีหมดหมด นะครับหลักฐานบ้านช่องก็ ไม่มีนะครับหมดตัวบ่อยๆก็คือชีวิตลักษณะนี้ชีวิตไม่ค่อยดีนะครับเกาะจะไปอยู่บนเส้นไหนก็จะแปลไม่ดีเสมอนะครับ ต่อไปครับเส้นที่สามสิบห้านะครับอ่าสามสิบห้า เส้นชีวิตขาดออกมาเป็นสองเส้นนะครับ แล้วก็ ล้ำเหลื่อมกันเป็นเหมือนเส้นลาบออกภายนอกนะครับ เนี่ย เป็นเส้นลาบภายในนะครับเข้าข้างในอย่างเงี้ยเข้าข้างในอันนี้ออกข้างนอกนะครับ ลักษณะนี้อยู่ภายในนะครับขาดออกเป็นสองเส้นนะครับ เหลื่อมเป็นเส้นลากนะครับ แสดงว่าเมื่อ เนี่ยฮะเจ้าของมือคิดจะโยกย้ายออกไปไกล ครั้งหนึ่งก็จะมีลาภ ครั้งหนึ่งนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนงานหรืออะไรเนี่ย ก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ต้องออกไปไกลขึ้นนะครับชีวิต แล้วการโยกย้ายเนี่ยก็จะมีลาภมีเงินที่สูงขึ้นลักษณะนี้นะครับ อ่า ลักษณะเส้นที่สามสิบหกก็จะเหมือนสามสิบห้าแต่ว่าอันนี้เส้นจะเข้ามาข้างใน นะครับ ลักษณะนี้ก็ลักษณะการโยกย้ายก็ได้ได้รับผลเหมือนกันนะครับแต่จะแปลต่างกันก็คือ เส้นที่สามสิบห้าเนี่ยจะออกไปไกลบ้าน แต่เส้นที่สามสิบหกคือเส้นนี้ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ย เหมือนเปลี่ยนงานก็ได้งานจะใกล้บ้านใกล้หลักฐานนะครับ หรือว่าเป็นราชการเนี่ยโยกย้าย ข้าราชการโยกย้ายเนี่ยก็จะออก ลักษณะนี้จะ ใกล้กลับมาหาบ้านเกิดอย่างเงี้ยใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นเส้นสามห้าก็จะออกไปไกล นะครับโยกย้ายออกไปไกล นะครับ ก็วันนี้ ตอนที่สามก็น่าจะครบแล้วนะครับ ท่านใดสนใจศึกษาวิชาของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์นี้ก็หาตำรามาศึกษาได้นะครับ หนึ่งชุดก็จะมีสี่เล่มนะครับ เส้นที่ผมบรรยายอยู่เนี่ยเส้นชีวิตก็อยู่ในตำราชั้นประถมกนะครับ ตำราเบสิกเล่มแรกเลยนะครับ แต่ละเล่มก็ สามารถอ่านและก็ศึกษาได้ด้วยตัวเองนะครับถ้าท่านใดที่ไม่อยากรอผมก็หาอ่านศึกษาล่วงหน้าได้นะครับแต่ถ้า อยากศึกษาไปพร้อมๆกันก็ผมจะค่อยๆบรรยายไป ค่อยๆบรรยายไปทีละ ตอนทีละตอนทีละเส้นนะครับเริ่มจากเส้นชีวิตไล่ไปเรื่อยๆเส้นชีวิตเส้นสมอง เส้นหลักทั้งยี่สิบเจ็ดเส้นนะครับเราก็จะแตกออกมาเป็นเส้นย่อย นะครับเพราะว่า ในตำราเนี่ยเป็นตำราโบราณอาจจะ เป็นตำราเก่านะครับการใช้คำพูดอะไรก็อาจจะไม่ไม่ได้ได้ เข้าใจอาจจะเข้าใจได้ยากครับ เพราะงั้นผมเลยเอามาบรรยายให้ละเอียด สำหรับท่านที่สนใจได้ศึกษานะครับ ยังไงก็ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปให้ท่านอื่นได้รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพราะ ผมตั้งใจจะทำคลิป ใหม่ๆทุกสัปดาห์นะครับให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมจนจบครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ